เอ้ยเพิ่นสิโทรเบอร์ใหญ่ ของหนึ่งมันถ่ายคลิปมันแบตหมด
สาธารณะประการอยู่หังสกายเมนะปราบาจีที่ตอนนี้ได้ให้กับครูบาเจสาได้เวลาที่ดีที่ถึงงานพระปรางเจสาลูกครูบาเจสีจิตจานุสิที่มากับทุกคนทุกคนเจสาหาระบัตตาเจสาระครูบาโมจาสีในตำหนักโมเจ้าสมิงพรายท่านทำพิธีครูบาเจสาเข้าพรรษาถูกข้าจำพรรษาที่เป็นวันนี้ครูบาเจสีอายะมังหาอาราเมนะปตาเจสาเป็นเทวดาเทพเจ้าเราเทวาเทวัตเทวาเทวาทั้งแม่ธรณีแม่คงคาแม่อุปาเจสาแม่รัศมีแม่อุมาแม่บรรดาเจสาแม่จันหอมกลองเจสาที่สิ่งทั้งหลาย ที่สองเจในเทพเทพชายนิวาเจสาที่เกิดขึ้นผลตมนใดท่านประสิทธิ์ให้ยังอีกติในตำหนักพระเจ้าสมิงพรายเพื่อทำพิธีจินตาเวนะผู้ข้าที่มาวันนี้ขอพนาหุจาสาถึงคนไหนที่มาไม่ได้ท่านสมาธิที่ทางใกล้ทางไกลขอบันดาลใจพุทธาเจสาสื่อจิตสื่อใจให้ไปถึงสื่อสื่อปุญญาสาสื่อให้ลูกข้าทุกคนทุกคนที่ผมยาวสีกำลังคนไหนอยากปฏิบัติดีให้ลูกข้ารุ่งเรืองดีจาสาคนไหนปฏิบัติดีให้ลูกข้าถึงหน้าตือชาทุกราเจสาฤาษีและแต่พระองค์ฤาษีก็แต่ตนพระองค์เจสาและเทวดาปุปราเจสาพระสยามเทวาธิราชเจ้าปุปราเจสาและอุมาเจียแม่ปุรัศมีแม่อุมาแม่อุมาแม่จันหอมกรเจสาแม่ปัตตาถาเอนะปุปราพระแม่ธรณีแม่คงคา ทั้งพระครูใต้ล่าพระครูป่าหิมพานให้มาเป็นประธานภูปาเจสาตั้งแต่วันนี้นะเวลานี้ทุกตาตีนะสุมามาหาจักจักมามีนะมายุมะ ขออัญเชิญท่านผู้ปาเจสาและผู้รำเพียงให้เป็นองค์ประธานแล้วก็จะทำการพระตาเจสาทำดีสิให้ทาดียานิสิตเจ้าขอบคุณทำตีเข้าพรรษากราบไหว้ครูบาอาจารย์คนตาสามเจนะครูเป็นผู้เป็นตาสีแก้วตาที่เป็นที่ใส ผู้ฤาษีตาสีผลสีตาไฟผลสีตาบัวพุทธาเจสาทุกราเจสาบารมีพุทธาเจสาพุทธาบารมีธรรมังบารมี ให้เกิดบารมีแต่วันนี้บุคลาเจสาสุปาในภัยภูดาวเสือลูกข้าปฏิบัติในภัย3 เดือนในพรรษานี้ขออยู่ว่าท่านเจริญรุ่งเรืองพระการเจสาอย่าให้ลูกข้ามีทุกข์มีโศกอย่าให้ลูกข้ามีโรคมีภัยอย่าให้ข้ามีจำนวนตังเหตุจังไรในร่างกายในครอบครัวอีตาเวนะลูกข้ากุมารคนไหนจิตจาสาหะเอมานะสุตตะติยังหนะสตะเตสาหะเอมานะสมปานเจสีลูกข้าปฏิบัติดีเรื่องศาสตร์คริสต์นาทีนี้เป็นต้นไปพระตาเจสาลูกข้าลูกข้าเป็นสายเจสาสารตัวสุปัจจัยนี้สุปัจจัยสารสุแก่สาสามเอนะองค์การเจนะ พุทธาเวนะปุราสาหะเอตนะปุตังเจนะนะตนังสังปะเอนะปุตาให้มือทุกคือ
ไม่ใช่ว่าผมไม่ ผมเด้อ นี่สิ
<coughs> อิมินา สกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ
สังฆมังอภิปูชยามะ อิมิ
นาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อัญเชิญพระของครูบาอาจารย์ร่วมพร้อมกันแล้วก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานไม่ต้องว่า องค์วิสุทธิสังฆังมัทธันเต
ภูมิสุขังมาเต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอกราบอาราธนาอัญเชิญ
จะขอกราบอาราธนาอัญเชิญ
พระพุทธคุณัง
พระพุทธคุณัง
พระธรรมคุณัง
พระธรรมคุณัง
พระสังฆคุณัง
พระสังฆคุณัง
พระบิดาคุณัง
พระบิดาคุณัง
นางสุวิชาโสโส
นางสุสุยาโสโส
จงมาอยู่ตาซ้าย
มาอยู่ตาซ้าย
พระนารายณ์
พระนารายณ์
จงมาอยู่ตาขวา
จงมาอยู่ตาขวา
พระแม่โพธิศพ
พระแม่โพธิศพ
จงอยู่ข้างหน้า
จงอยู่ข้างหน้า
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
จงมาอยู่ข้างหลัง
จงมาอยู่ข้างหลัง
ขออัญเชิญแม่ธรณี
ขอเชิญแม่ธรณี
ทั้งสี่ทิศสี่ด้าน
ทั้งสี่ทิศสี่ด้าน
จงมาเป็นประธาน
ลงมาเป็นประธาน
ห้อมล้อมขอบเขตเกศา
ของเราขอบเขตเกศา
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ทั้ง10 นิ้ว
ทั้ง10 นิ้ว
ขึ้นเหนือวางคิ้ว
แล้วลงเหนือคิ้ว
วางตามธูปเทียน
วางตามธูปเทียน
ประจุทั้งสอง
ทั้งสอง
ข้าพเจ้าขอกราบราธนาเชิญ
ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญ
พระพุทธคุณัง
พระพุทธคุณัง
พระสังฆคุณัง
พระสังฆคุณัง
พระบิดาคุณัง
พระบิดาคุณัง
นางสุวิชา
นางสุวิชา
โสโส
โสโส
โตโต
โตโต
โตมา
โตมา
จงมาเป็นกำแพงแก้ว
จงมาเป็นกำแพงแก้ว
ทั้งเจ็ดชั้น
ทั้งเจ็ดชั้น
ให้ป้องกัน
ให้ป้องกัน
ห้อมล้อม
ห้อมล้อม
ขอบเขต
ขอบเขต
เกศา
เกศา
นะโลมา
นะโลมา
นะขาท ตา
อาถา
ให้มาทระ
ให้มาทระ
มานิมะมา
มานิมะมา
ในพรรษานี้
ในพรรษานี้
ขอปฏิบัติ
ขอปฏิบัติ
ให้ทำ
ให้ทำ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
พรรษา แค่3 เดือน
3 เดือน
ถ้าลูกปฏิบัติได้ดี
ถ้าลูกปฏิบัติได้ดี
ขอดียิ่งขึ้นไป
ขอให้ดียิ่งยิ่งไป
ปฏิบัติได้
ปฏิบัติได้
ขอมีโชคมีชัย
ขอให้มีโชคมีชัย
สุขภาพร่างกาย
ให้สุขภาพร่างกาย
ครอบครัว
ครอบครัว
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
สาธุ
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 สมาธิอารมณ์นาตั้งจิตอธิษฐานบุญญาแล้วนะตั้งเชิญเทพเจ้าเราเทวะเทวาพระแม่ธรณีแม่คงคาแม่ยมะแม่หมีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและพ่อปู่ฤาษีและแต่พระองค์และองค์เชิญมาองค์เป็นองค์ประธานให้เรา ขอสมาธิสัก5 นาทีตั้งจิตอธิษฐานคนไหนปฏิบัติได้ ก็เป็นภาวนาหรือปฏิบัติไม่ได้ถ้าเราเข้าตำหนักแล้วก็เป็นภาวนา เพราะไม่ไหวจริงๆนะในพรรษาเนี่ย นะ คือไม่ต้องรับที่จริงเนี่ยพอมาตำหนักแล้วพ่ออยากให้รับก็ถือได้ปฏิบัติได้ไม่ดี ของทุกอย่าง เราปฏิบัติก็ดีแก่เรานะไม่ดีแก่คนอื่นดีแก่เราดีแก่ครอบครัวนะดีแก่ตัวตนของเราเองกับสุขภาพร่างกายที่ชีวิตภายภาคหน้าจะได้ดี จะได้ใสเหมือนแก้วแก้วมันมีโชคนะแก้วนั้นคือแก้วมันมีโชคแก้วสารพัดนึกนะเรารู้ถึงสิ่งใดแล้วจะได้ดังใจ รู้สมดังมั่งหมายที่เราคิดไว้นะถ้าเราปฏิบัติดีนะปีนึงนี้แค่ทำแค่3 เดือนนะให้ทุกคุณภาวนาอธิษฐานเอาอารมณ์นะ พุทโธ พุทโธหันใจเข้าพุทหันใจออกโธแล้วลุกถึงกายถึงลมต้องโพ สีหาโพธิโตสีไทยในใจนะเราคนไหนที่ร้อนเราเป็นเย็นนะถึงแม่คงคาเอาไว้นะ อย่าให้ไฟโลกีมาเผาให้ดวงตกในจิตสมาธิของเรานะลูกนาสาธุวิยาสาหะเอกนาสตาเปตังสังฆะเยนะสตาโอมิตสังปราณปฏิข้าพเจ้าขอกราบราธนาอัญเชิญพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาไฟพระฤาษีตาทิพระฤาษีติตาทิไทยน พระฤาษีบางคนชัยศรีมรายโกฏพระโคพระฤาษีพระพ่อวรชนพระคนเจสาปู่ตาสีปยาสานะเจสาปู่ฤาษียาสาทั้ง108พระฤาษีมุนีฤาษีปูปาเจสาเรือปูปาอาจารย์สาตะเอมนะตตะเอนังสังฆะเอนะอุตาเวนัสตาโรโกจาสาจงมาเป็นประธานเพื่อตัดประธานพรให้ลูกข้าให้มันอุปานเพียงสารามะตูตามเทยสนังขาหะเอวนะ จินตาเวนัสเทพเจ้าละวดาสีปยะสตามพระราภูปังเกสาประตูโลกประตูโขงประตูสารูประตูปัญญาสามนุษย์ปลาเกสีมนุษย์ปนาที่มาวันนี้เพื่อเป็นศิษยานุศิษย์ของลูกพ่อกรลูกกาสาลูกพ่อแก่พระฤาษีพระแก่พระองค์ลูกศิษย์ก็ยาสาหะเจตนาตำหนักนี้เรื่องหนักโลกแก้วสมุนไพร ขอโดลบันดาลใจให้ปราเจสาพุทธบารมีธรรมังบารมีสังฆังบารมีทั้งร้อยแปดฤาษีให้เกิดบารมีเฉพาะผู้วาเจสาให้เป็นกอเพชรกอแก้วเจ็ดชั้นเก้าชั้นให้ป้องกันห้อมร้อนขอบเขตเกสานโรมานัฐาตันตาให้มาตระมานิอะมาอิจยนะปตะเมหังตกาเวนะปุราสานะเอตนะปตะเวนังสังฆะกิยาปตาเยะ มุนีสามานะปตะปรวังหังตกาเวนะปุราสานะอิจยาสาปะเอมนะตุตาเทพเจ้าวติยาสานะเอวนะสังตกวาจีท้าวสมุนทาพระปาสานะเอตนะปตาเพื่อผลคุณบนทุยาสาทั้งกุปานทั้งแม่กุปาทิมุยาสีอายะเยนะทั้งแม่ธรณีทั้งบุญทั้งฟ้าทั้งมาปูปาหาทั้งแม่ปูปาปูปาทั้งแม่คงคราอินตาเวนัสนาดินน้ำลมไฟพระใจสาหะเอตนะปตาทั้งแปดที่สุดมีสีตนะสิ่งที่สี่ได้ประการเกียสาหะอาราระ